ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย กับการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ หลายคนอยากทราบครับว่า กำหนดการเปิดตัว รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าของ GPX นั้น จะอยู่ในช่วงปีนี้ ปีหน้าหรือว่าอย่างไร สำหรับกำหนดการเปิดตัวรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าของ GPX นั้น จะอยู่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม ซึ่งกำหนดการนี้ GPX เป็นผู้ประกาศเองตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งผมเองก็จับตามองอย่างใกล้ชิดครับว่า กำหนดการเปิดตัว รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าของ GPX นั้นจะเป็นไปตามกำหนดเดิมหรือไม่ เพราะว่าผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งปี จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า แผนการพัฒนารถไฟฟ้าของ GPX นั้นยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ทีมงานของ GPX ต้องมีการร่วมมือกับหลายฝ่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานเอกชนหลายแห่ง เพื่อพัฒนารถไฟฟ้าให้ออกมาดีที่สุด มีปัญหาน้อยที่สุด หรือไม่มีปัญหาเลย ซึ่งถ้าหากว่าโมเดลแรกออกมาแล้วเจอปัญหาใหญ่ อาจส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของ GPX เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นการพัฒนาจึงต้องมีความเรียบร้อย มีความแน่นอน และมีความมั่นใจได้ว่ารถที่ออกมานั้นต้องไม่เกิดปัญหาใดๆทั้งสิ้น ในช่วงที่ผ่านมาผมได้กล่าวถึงแผนการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์แบบบิ๊กสกูตเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ติดตั้งแบบตายตัวไม่สามารถถอดได้ ก็จะมีคุณผู้ชมอีกส่วนหนึ่งที่อยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบ swap แบตเตอรี่ก็คือถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าการพัฒนารถไฟฟ้าของ GPX นั้นมีทั้งสองแบบครับ และอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป เพราะว่ามีขนาดเล็ก ขนาดกลาง และก็ขนาดใหญ่ ก็อยู่ที่ว่าแผนการวางจำหน่ายของ GPX นั้นจะเริ่มต้นแบบไหนก่อน ซึ่งผมเองก็มองครับว่า ในแบบ Big Scooter ไฟฟ้า น่าจะมาเป็นอันดับแรก เพราะว่าแบบแบตเตอรี่ถอดเปลี่ยนได้นั้น ต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมครับ มาตรฐานของแบตเตอรี่ต้องมีการพูดคุยกันครับว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่ มิติความกว้าง ความยาว ความสูงของแบตเตอรี่นั้นต้องพอดีกันกับทุกยี่ห้อ หรือถ้าหากว่าเป็นมาตรฐานของ GPX เอง ก็ต้องรอเวลาในการวางแผนเรื่องของ สถานีถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ ที่ต้องครอบคลุมพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานคร หรือจังหวัดอื่นๆอีกมากมายทั่วประเทศไทย ก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมครับ เพราะว่าการลงทุนนั้นมหาศาลทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น รถไฟฟ้ายี่ห้อโกโกโร่ที่มีขายในไต้หวัน ต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าจะพัฒนาสถานีแบตเตอรี่ได้ครอบคลุมทั่วทั้งเมืองหลวง ทุกๆ แปดร้อย เมตร หรือ หนึ่ง กิโลเมตร จะมีสถานีถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ หนึ่ง แห่ง ซึ่งจะเป็นแท่นวางไว้ข้างถนน หน้าบ้าน หน้าร้าน ปัจจุบันนี้โกโกโร่มีสถานีถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ มากกว่า แปดพัน จุด ต้องถือว่าครอบคลุมพื้นที่ในการใช้งานของคนไต้หวันเป็นอย่างดี แต่ว่าเมืองไทยของเรานั้นเพิ่งจะเริ่มต้น คุณผู้ชมลองถามตัวเองดูครับว่าจะมีบริษัทไหนกล้าลงทุนแบบนี้หรือไม่ มาลุ้นกันดูครับว่า GPX นั้นจะมีการประสานความร่วมมือกับบริษัทไหนกันบ้าง พูดถึง GPX แล้วก็อยากจะมากล่าวถึงบทสรุปในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับว่ายอดขายเป็นอย่างไร เมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ GPX มียอดขายรวมทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คัน เป็นการสร้างสถิติยอดขายสูงสุดเท่าที่เคยมีมาของ GPX ด้วยตัวเลขทะลุเกินกว่า สามหมื่น คันเป็นครั้งแรก และในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้ก็ปรากฏว่า GPX นั้นทำยอดขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ คัน ก็สามารถประมาณการคร่าวๆได้ครับว่า จบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้ว ตัวเลขการขายของ GPX จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน คัน ก็จะเป็นการทำลายสถิติของตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยยอดขายสูงสุดเท่าที่เคยมีมาของ GPX ในเมืองไทย และก็แน่นอนครับว่า รุ่นยอดนิยมที่มียอดขายสูงสุดของ GPX ในขณะนี้ก็คือ Drone ครับ ในช่วง หก เดือนแรกที่ผ่านมา Drone สามารถทำตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คัน ประมาณการได้ว่าในปีนี้ Drone จะมียอดขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน คัน น่าเสียดายว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ปัญหาเรื่องของชิปขาดแคลน รวมถึงปัญหาการผลิตที่ไม่ได้ตัวเลขตามที่ต้องการ ก็เลยส่งผลให้ยอดขายของ GPX นั้นน้อยกว่าที่ควรจะเป็น แต่อย่างไรก็ดี ยอดขายในปีนี้ที่คาดว่าทำได้สูงถึง สามหมื่นหกพัน คันนั้น ก็ถือว่าสูงสุดในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดย GPX สามารถครองตำแหน่งอันดับที่ สี่ ของตลาดเมืองไทยไว้ได้ รองจาก Honda Yamaha Vespa กลับมาที่เรื่องราวของการพัฒนารถบิ๊กสกูตเตอร์ไฟฟ้าของ GPX ที่ผมได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ก่อนหน้านี้ครับว่า มันควรจะมีรูปแบบดีไซน์ที่ให้ความล้ำยุคล้ำสมัย เช่นเดียวกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี อี ศูนย์ สี่ ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ เพียงแค่เห็นรูปโฉมภายนอก ต้องบอกเลยครับว่าดีไซน์ของมันนั้น ล้ำยุคล้ำสมัยอย่างแท้จริง ถ้า GPX สามารถดีไซน์รถออกมาแล้ว ดูล้ำยุคล้ำสมัย แตกต่างไปจาก Forza สามห้าศูนย์ หรือ X-Max สามร้อย ผมบอกเลยครับว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนของสเปคตัวรถนั้น แบตเตอรี่จะไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ เพราะว่าต้องการบรรจุแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ วิ่งได้ระยะทางอย่างน้อยต้องมี หนึ่งร้อย กิโลเมตรขึ้นไป ถ้าได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งผมถือว่าโอเคแล้ว วิ่งใช้งานจริง ใช้ความเร็วสูงหน่อยเหลือประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ก็โอเค สามารถวิ่งไปกลับที่ทำงานได้อย่างสบายๆในเขตกรุงเทพมหานคร เรื่องของความเร็วสูงสุดนั้นบอกไปแล้วครับว่าอย่างน้อยต้องได้ หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เพราะเราสามารถใช้อัตราเร่งในการแซงได้อย่างมั่นใจ ถ้าวิ่งได้เพียง แปดสิบ หรือว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น เวลาเร่งแซงต้องลุ้นกันเหนื่อยครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านอยากได้ระยะทางในการชาร์จต่อครั้ง สัก สองร้อย กิโลเมตร สามร้อย กิโลเมตร ณ ขณะนี้บอกเลยครับว่าประสิทธิภาพแบตเตอรี่นั้นยังทำไม่ได้ หรือทำได้ต้องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น น้ำหนักรถก็จะมากขึ้น ราคาก็จะแพงขึ้น ประมาณการราคาค่าตัวของ GPX ไฟฟ้านั้นอยู่ที่ประมาณนะครับ ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อเข้าโครงการของรัฐบาล ในการสนับสนุนจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อคัน ซึ่งก็จะทำให้ราคาตัวรถนั้นถูกลงมาประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาท มาลุ้นกันดูครับในช่วงปลายปีนี้ ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม GPX จะเปิดตัว Big Scooter ไฟฟ้าออกมาเป็นโมเดลแรก หรือจะเป็น Drone ไฟฟ้าออกมาก่อน ซึ่งแบตเตอรี่จะมีขนาดเล็กลง ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ หรือจะทำแบบเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ ต้องมารอดูกันครับว่าแนวคิดของ GPX นั้นจะออกมาเป็นรูปแบบใด นับเป็นโอกาสที่ดีของ GPX ครับที่ค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Honda Yamaha หรือค่ายอื่นๆ ยังไม่มีแผนในการพัฒนารถไฟฟ้าออกสู่ตลาดอย่างจริงจังในช่วงปีนี้และปีหน้า ก็จะเปิดโอกาสให้แบรนด์รถไฟฟ้าของคนไทยหลายยี่ห้อ ได้มีโอกาสแจ้งเกิด นอกจาก GPX แล้วก็ยังมีเดโก้ซึ่งขณะนี้ครองแชมป์ยอดขายสูงสุด รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า ในปีที่ผ่านมาและปีนี้ก็ยังคงร้อนแรงอยู่ต่อเนื่อง โดยคาดว่ายอดขายของเดโก้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะทำได้ประมาณ สองพันแปดร้อย คัน สำหรับเดโก้นั้นเป็นแบรนด์ของคนไทยที่มีการร่วมมือกับไต้หวัน มีการผลิตชิ้นส่วนในเมืองไทย และเข้าร่วมโครงการกับภาครัฐ ด้วยการขอเงินอุดหนุน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อคัน นั่นก็หมายความว่าเดโก้นั้นต้องการลุยตลาดอย่างจริงจังตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป อันดับสอง รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าในเมืองไทยขณะนี้ก็คือ เอส เอ็ม แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่นำรถจากจีนเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทย ผมยังไม่เห็นแผนในการผลิตในเมืองไทยอย่างจริงจัง ต้องรอดูครับว่าผู้จำหน่ายในเมืองไทยนั้นจะมีการเข้าร่วมโครงการภาครัฐหรือไม่ ถ้าไม่เข้าร่วมนั่นก็หมายความว่าจะเป็นการนำเข้าจากประเทศจีนมาขายในเมืองไทยเพียงอย่างเดียว จะไม่ได้เงินอุดหนุนจากภาครัฐจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อคัน สำหรับอันดับสามก็คือ New ก็เป็นการนำเข้าจากประเทศจีนอีกเหมือนกันครับ อันดับสี่ e-Tran เป็นของคนไทย แต่ว่าขณะนี้ยังไม่เห็นแผนในการเข้าร่วมโครงการกับภาครัฐแต่อย่างใด ยังใช้วิธีการให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์ไปขับขี่ ซึ่งดูแล้วแผนการนี้ค่อนข้างเหนื่อยครับ โอกาสเติบโตเป็นไปได้ยาก ต้องรอดูครับว่า e-Trans นั้นจะมีแผนเปลี่ยนแปลงนโยบายของตัวเองหรือไม่อย่างไร อันดับ ห้า ของรถไฟฟ้าในเมืองไทยขณะนี้ก็คือ เอ เจ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นของจีน คนไทยนำเข้ามาขาย ซึ่งอนาคตจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนั้น ยังตอบไม่ได้ครับ ต้องรอดูทิศทางของ เอ เจ ก่อนว่าจะมีแผนเปิดโรงงานในเมืองไทยหรือไม่ ยอดขายหรือยอดจดทะเบียนในขณะนี้ทำได้เพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คันในช่วง หก เดือนแรกที่ผ่านมา ยังน้อยอยู่มากครับ ซึ่งดูแล้วยังไม่คุ้มต่อการลงทุนในการเปิดโรงงานผลิตแต่อย่างใด ส่วนยี่ห้อเอดิสันอีกแบรนด์หนึ่งของคนไทยนั้นกำลังเตรียมความพร้อมหลายๆด้าน ยังไม่ได้มีการจำหน่ายในเมืองไทยณขณะนี้ ตัวเลขจดทะเบียนไม่มีแม้แต่คันเดียว ต้องรอดูครับว่าแผนการของเอดิสันนั้นจะเอาอย่างไรต่อไป ณขณะนี้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเมืองไทยมีมากกว่า ยี่สิบ ยี่ห้อครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นการนำเข้าจากประเทศจีนมาขายในเมืองไทย ซึ่งยังไม่มีแผนในการลงทุนเปิดโรงงานประกอบหรือผลิตในเมืองไทยแต่อย่างใด ปัจจุบันนี้ดูแล้วก็มีเพียง GPX อยู่ยี่ห้อเดียวครับที่มีความพร้อมมากที่สุด มีโรงงานผลิตประกอบเป็นของตัวเอง มาลุ้นกันดูครับว่าในช่วงปลายปีนี้ ก้าวย่างครั้งแรกของ GPX กับรถไฟฟ้า เปิดตัวออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร จะโดนใจคนไทยหรือไม่ สเปคของตัวรถจะโอเคหรือเปล่า อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเราคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ